สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชกันนะคะสำหรับในการเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เล่มที่หนึ่งขึ้นมานะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปนะคะ ที่หน้าห้าสิบ ห้าสิบสี่ และหน้าห้าสิบห้าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ดูหนังสือไปด้วยแล้วก็ฟังคุณครูไปด้วยเนาะ เพราะว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีหนังสือก็ดูในโทรศัพท์ได้ แต่ว่ามันก็จะเล็กใช่ไหม แต่เราแจกหนังสือไปแล้ว ถ้าดูในหนังสือเนี่ยมันก็จะทำให้ดูได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะสำหรับในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทดลองเรื่องแสงแล้วก็น้ำกันไปแล้วเนาะ ทีนี้นะคะอ่ะคุณครูก็มีคำถามใช่ไหม ก็คือว่าถ้าพืชไม่ได้รับแสงจะเกิดอะไรขึ้นคะ พืชก็จะมีลำต้นที่ซีดใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วถ้าพืชไม่ได้รับน้ำล่ะ พืชก็จะเป็นไงลูก เจริญเติบโตช้าใช่ไหมคะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าพืชได้รับน้ำมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพืชได้รับน้ำมากเกินไปรากจะเน่านะ อันนี้เป็นความรู้เสริมให้เนาะอ่ะ เปิดหนังสือมาที่หน้าห้าสิบสี่แล้วนะคะ ดูที่แสงค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนดูในหนังสือตามคุณครูนะ แสงนะคะ พืชนะคะ ต้องการแสงในการดำรงชีวิต เนื่องจากพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ เพราะพืชมีคลอโรฟิลล์ซึ่งจะเป็นตัวดูดกลืนแสง แล้วนำแสงมาใช้เป็นพลังงาน ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืช จึงทำให้พืชเจริญเติบโต คลอโรฟิลล์นะคะ ก็คือสารสีเขียวนะคะ ที่อยู่ในใบพืชนั่นเอง ที่เรามองเห็นว่าพืชมีสีเขียวนะคะ ก็เพราะว่าพืชมีคลอโรฟิลล์ซึ่งไอ้เจ้าคลอโรฟิลล์นี่แหละ จะเป็นตัวดูดกลืนแสงนะคะ มาใช้เป็นพลังงาน ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะสามารถทำให้พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
การสังเคราะห์ด้วยแสง พีทเพนกวินรดน้ำต้นไม้เป็นประจำทุกวัน ต้นไม้ก็ต้องกินอาหารเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ว่าแต่ต้นไม้ไม่มีปาก แล้วต้นไม้กินอาหารด้วยวิธีใด พืชมีวิธีกินอาหารอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือดูดซับสารอาหารผ่านทางราก และวิธีที่สองคือกินอาหารผ่านทางใบ ด้วยการสร้างอาหารขึ้นเอง ซึ่งอาศัยแสงอาทิตย์ น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวช่วย พืชมีสารสีเขียวชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์ซึ่งพบมากบริเวณใบ คลอโรฟิลล์ทำหน้าที่ดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์ และใช้น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เพื่อทำปฏิกิริยาเคมีได้เป็นน้ำตาลกลูโคส เราเรียกกระบวนการสร้างอาหารของพืชนี้ว่า การสังเคราะห์ด้วยแสง กรณีมีน้ำตาลกลูโคสจากการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นปริมาณมากกว่าที่พืชต้องการจะใช้ พืชจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินนั้นเก็บสะสมในรูปของแป้งตามส่วนต่างๆ เช่น ราก ใบ ผล เมล็ด หรือลำต้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างสำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสงคือ คลอโรฟิลล์สามารถดูดซับพลังงานจากแสงสีม่วง น้ำเงิน หรือแดงได้ดี แต่กลับดูดซับพลังงานจากแสงสีเขียวได้น้อยที่สุด แสงสีเขียวจึงเป็นสีที่สะท้อนกลับเข้าตาเรามากที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองเห็นใบไม้เป็นสีเขียวนั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ไม่ได้มีเพียงเฉพาะแค่พืชเท่านั้น แบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอีกหลายชนิดก็สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นกัน หลังจากต้นไม้ของพีทผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็ได้คายแก๊สออกซิเจนกลับคืนสู่แวดล้อม แถมยังมีผลอร่อยๆไว้ให้กินอีกด้วย
จบไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยก็จะทำให้เป็นไงลูกทำให้พืชสามารถสร้างอาหารได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นหัวแครอทที่เรากินเนี่ยก็เกิดจากการสะสมอาหารของพืชนั่นเอง สะสมไว้ในรูปของบางบางพืชบางชนิดเนี่ยก็สะสมไว้ตามลำต้น พืชบางชนิดเนี่ยก็สะสมไว้ตามรากนั่นเองนะคะ กลายเป็นหัวแครอทกลายเป็นหัวมันให้เรานำมารับประทานนั่นเองค่ะ คุณครูมี PowerPoint นะคะ จะให้นักเรียนดูนะคะ อ่า ตรงนี้ก็มีสรุปสั้นๆนะคะว่า แสงนะคะ ก็เป็นปัจจัยนะคะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ พืชมีคลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสงเพื่อนำแสงมาใช้เป็นพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารนั่นเอง ถ้าคุณครูถามว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยช่วยอะไรนะคะ นักเรียนก็ตอบว่าช่วยในการสร้างอาหารของพืชนะคะ ก็คือว่าถ้าพูดว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงให้เราเข้าใจตรงกันว่านั่นคือกระบวนการกระบวนการหนึ่งที่พืชใช้ในการสร้างอาหารนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปกันนะคะ เป็นรูปของพืชนะคะที่ได้รับแสงแดดนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งหญ้านะคะ ต่อมาอ่าเป็นรูปของต้นไม้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกำลังโหลดอยู่นะคะ เป็นรูปของต้นไม้เป็นไงลูก สีเขียวเลย แล้วก็มีแสงอาทิตย์สาดส่องมานะคะ ต่อไปนะคะ นี่เป็นต้นอะไรเนี่ย ต้นข้าวโพดนั่นเองใช่หรือเปล่า อันนี้เป็นต้นข้าวโพดเนาะ พืชเนี่ยก็จะเอ่อเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แล้วก็สะสมอาหารไว้ในฝักข้าวโพดนั่นเอง เราก็นำข้าวโพดมาต้มกิน เราก็จะได้สารอาหารนะคะ อ่า อันนี้เป็นรูปของพืชนะคะที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ เขาก็จะนำอาหารเนี่ยมาใช้นะคะในการเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นพืช แล้วก็ทำให้ต้นพืชเจริญเติบโต เป็นต้นที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะข้างล่างนะคะก็มีเกร็ดความรู้นะคะ บอกว่าคลอโรฟิลล์นะคะเป็นสารสีเขียวที่พบมากนะคะ บริเวณใบพืช ซึ่งเป็นสารที่ช่วยดูดกลืนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เข้ามา เพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูหน้า ห้าสิบห้า นะ นักเรียนดูในหนังสือได้เลยนะคะ เป็นเรื่องของน้ำนั่นเองค่ะ พืชต้องการน้ำในการดำรงชีวิต เพื่อช่วยละลายธาตุอาหารในดิน ทำให้รากดูดและลำเลียงธาตุอาหารเหล่านั้น ไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ นอกจากนี้พืชยังต้องการน้ำ เพื่อช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืชอีกด้วยสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ พืชจะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เนี่ย จะต้องมีเลย หนึ่ง แสง สอง อากาศนะคะ ขออภัยนะคะ การที่พืชจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้เนี่ย พืชจะต้องอาศัยแสงนะคะ น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็คลอโรฟิลล์นะคะ อาศัยสี่อย่างนี้ถึงจะสามารถเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เดี๋ยวเรามาดู PowerPoint นะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่านักเรียนมาดูกัน ก็คือว่าใน ในดินเนี่ยก็จะมีพวกธาตุอาหารใช่ไหม อ่ะ พืชคนเราเนี่ยรับประทานอาหารโดยใช้ปาก แต่พืชมีปากไหม พืชไม่มีปาก ดังนั้นพืชจะดูดอาหารดูดน้ำโดยใช้ราก แต่ว่ารากพืชเนี่ยจะไม่สามารถดูดสารอาหารที่เป็นเม็ดขนาดใหญ่ได้ รากพืชเนี่ยจะดูดได้เฉพาะของเหลวหรือสิ่งที่มีอนุภาคเล็กๆเท่านั้นนะคะ ต้องเล็กมากๆถึงจะสามารถเกิดการแพร่นะคะเข้าไปในรากของพืชได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ย พืชจะไม่สามารถดูดเอาสารอาหารในปุ๋ยไปใช้ได้นะ เราจะต้องรดน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยไปละลายปุ๋ยในดินก่อน เพื่อให้มีอนุภาคเล็กมากๆ เล็กจนรากของพืชเนี่ยสามารถดูดเอาแร่ธาตุในปุ๋ยเนี่ยไปใช้ได้นั่นเองนะคะ เขาก็เลยบอกว่าน้ำช่วยละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดิน ทำให้รากดูดและลำเลียงธาตุอาหารเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของพืชได้นะคะ แล้วก็พืชเนี่ยยังใช้น้ำในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารของพืชด้วย จำไว้นะ ถ้าเกิดนักเรียนสงสัยว่า เอ้ย ทำไมอะคะ ทำไมหนูก็ให้ก็ใส่ปุ๋ยนะ ทำไมต้นไม้มันไม่ค่อยโตเลย เราต้องรดน้ำด้วย เพราะว่าต่อให้เราใส่ปุ๋ยไปมากแค่ไหน แต่เราไม่รดน้ำ พืชก็ไม่สามารถที่จะดูด พืชก็ไม่สามารถที่จะดูดเอาสารอาหารจากปุ๋ยที่เราใส่เนี่ยไปใช้ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูภาพ ภาพแรกเป็นต้นพลูด่างนะคะ พลูด่างเป็นพืชที่ปลูกในน้ำก็ได้ ปลูกในดินก็ได้นะคะ เต็มโรงเรียนเราเลยเนาะ อยู่โรงเรียนเราก็มีพลูด่างเยอะแยะ อ่ะ ต่อไปเป็นบัวค่ะ บัวเป็นพืชที่ปลูกในดินเหนียว แล้วก็ปลูกในน้ำนะคะ จะต้องมีดินเหนียวแล้วก็น้ำ รากของบัวเนี่ยจะอยู่ในดินเหนียว ส่วนลำต้นเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามระดับของน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นภาพรดน้ำต้นไม้ อ่ะ เป็นภาพรดน้ำต้นไม้ ถ้าไม่รดน้ำ ต่อให้ดินบริเวณนี้เจริญ อ่า มีความอุดมสมบูรณ์มากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าไม่รดน้ำต้นไม้ก็ไม่สามารถที่จะดูดเอาสารอาหารมาใช้ได้นะ ต่อมาก็เป็นภาพการรดน้ำต้นไม้เหมือนกันนะคะ อ่า เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ น่าจะเป็นต้นน้อยหน่านะ ดูจากลักษณะใบนะคะ ก็มีเกร็ดความรู้ด้านล่างนะคะ เกร็ดวิทย์น่ารู้นะคะ เราไม่ควรรดน้ำพืชในช่วงกลางวันที่มีแดดจัด เพราะจะทำให้พืชเหี่ยวเฉา ซึ่งเราควรรดน้ำพืชวันละสองครั้ง คือในช่วงเช้าควรรดน้ำในเวลาที่มีแดดอ่อนๆ ประมาณ หกโมงถึงแปดโมงเช้า และช่วงเย็นนะคะ ควรรดน้ำก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็คือช่วง สี่โมงถึงหกโมงเย็นนั่นเองค่ะ ทำไมเราถึงไม่ควรรดตอนกลางวัน เพราะว่าถ้าเรารดตอนกลางวันเนี่ย น้ำเนี่ย อ่า ดินเนี่ยมันโดนความร้อนใช่ไหม มันก็จะร้อน พอเรารดน้ำลงไป น้ำไปโดนดินน้ำมันก็จะร้อนไปด้วย มันก็จะไปทำไมลูก ความร้อนน้ำที่มันร้อนเนี่ย มันก็จะไปทำให้เป็นไง ลวกรากของพืชทำให้พืชตายได้นั่นเองเนาะ โอเค นี่นะ ก็คือเราควรรดน้ำพืชช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนั่นเองนะคะ ช่วงเย็นก็ไม่ควรรดเกินหกโมงเย็นนะ ค่ะ สำหรับความรู้เรื่องแสงและน้ำนะคะ ที่เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ